โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมช่องหมูอี TV แล้วคุณอยู่ในเกม FC Mobile นั่นเองนะครับวันนี้ ก็จะมา test สำหรับ BUFFON ตัวที่แจกนั่นเองนะครับก็มีน้องๆทักมาถามผมนะว่าพี่แล้ว BUFFON เป็นยังไงบ้างเหนียวหรือเปล่ามันเล่นได้ไหมนะใช้ได้หรือเปล่าถ้าถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่ว่าเก่งหรือเปล่าคือกูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมยังไม่ได้ใช้นะ <laughs> เดี๋ยววันนี้นะฮะก็ เดี๋ยวจะมา test ให้ดูแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปเราก็ต้องมาดูstat ก่อนนะ นี่ครับ BUFFON นะฮะ เผื่อ คนที่แบบอยากไปเล่นตัวใหญ่แต่แม่งเปิดไม่ได้หรือว่าไม่มีเงินซื้อนะ เดี๋ยวมาดูเหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันดีหรือเปล่ามันเก่งหรือเปล่านะครับ แต่ของฟรีก็ทำใจไว้นิดนึงแล้วกันนะ มาครับ OVR 94 นะตัวนี้แจกกันทุกคนนะฮะ ส่วนสูง 192 ความถนัดเท้า ซ้าย2 ขวา 5 นะครับ ก็พลังงานให้มา 2 ดาวครึ่งนะฮะโอ้โหจะพอไหมเนี่ย2 ดาวครึ่งเหลือๆนะฮะก็ผู้รักษาประตูนะครับ นะเดี๋ยวมาดูการพุ่งตัวฮะ นี่ครับ104 การตอบสนอง 105 นะการเตะ 92 การควบคุมตำแหน่งครับ101 นะแล้วก็การรับของ KG นะครับ เอ้ย GK ทำไมผมชอบ KG เพราะผมทำงานเกี่ยวกับชั่งน้ำหนักด้วยนะฮะก็เป็นเรื่องของกิโลก็เลยหลงนะฮะขออภัยด้วยนะครับสภาพร่างกายครับ90นะครับปฏิกิริยา98เนาะความว่องไว92นะครับความแข็งแรง85นี่ฮะก็ถ้ามีเลี้ยงเร็วนี้ฮาเลยนะก็ บอกก่อนนะครับว่ามันเป็นเม็ดเทานะครับฝึกที่5เนาะแล้ววันนี้ผมจะไป ทดสอบให้ดูไปทดสอบยังไงนั่นเองก็ต้อง เรียน เชิญแขกรับเชิญนะครับมา test เนาะถ้าให้ผมไปไต่ใน rank กว่าจะได้ก็ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่นะบางทีแบบพยายามให้เขายิงอ่ะเขาก็มันไม่ได้อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตัดไปผมขอเชิญคนมาช่วยผมก่อนแล้วกันนะฮะ
OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วมากกว่า 5 ปี ช่องทางการให้บริการเว็บไซต์ OverTopup หรือจะเป็นแฟนเพจ Facebook และ Line ID @over_topup อย่าลืมใส่แอดกันด้วยล่ะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม
เอาละทุกคนมาพร้อมแล้วทีนี้เดี๋ยวจะได้ test แล้ว BUFFON นะฮะก็ คนที่มา test ก็เหมือนเดิมนะครับ ท่านวูคอง เกมมิ่งเอ้ย channel วะ <laughs> channel มา เอาขอแบบหนักๆเลยนะท่านเอาแบบ รู้เรื่องอ่ะ ใช่ โอ้ยทีมเขาตึงนะดูดิยอนครับว่ะ โอ้โห ชาบี้ มาเดี๋ยวจ่ายบอลกัน เอ้า โทษทีโทษทีเตะออกกัน มาไปเลยโล่งๆอ่ะ คือผมปล่อยบอทให้มันไม่ต้องเข้าบอลนะมันเข้าปะ ลูกแรกไม่มีอะไรครับ เอาแบบทุกแบบเลย เปิดเตะมุมปั่น ไซโป้ง มาหนึ่งลูกครับ ลูกนี้ก็ จะเข้าง่ายหน่อยนะครับเพราะว่ากองหลังผมไม่ได้คุมนะฮะ ต่อให้คุมก็น่าจะเอาไม่ไหวว่ะ มา เอาเลยยิง เม็ดสอง <laughs> เอาไหม อันแหละสวยไป มา นี่อ่ะเอาออกมาชกบอลครับเป็นไง เอาอยู่เอาอยู่ เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว วิ่งตัดหน้าโกเลย ปั่น เม็ดสามแล้วนะ3 เม็ดแล้วนะ ไม่ถึง10 ลูก คิดว่าน่าจะไม่ถึง10ไม่ถึง ไป ฟาวฟาวฟาว นี่แหละนี่แหละ ขอแบบ นี่เป็นไง เป็นไงอ่ะ วิฟาวฟาว เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว1เซฟครับ เตะบอลทิ้งไปก่อน อุ้ยเตะบอลแม่นด้วยนะ <laughs> เฮ้ยเอาเฮ้ยคาร์ลอส 4 เมตรแล้วนะ เอาใหม่ ไป ไม่ถึง10ไม่ถึง ไป โอ้โห ดูบอทแม่งยังเข้าบอลอีกอะ โอ้โห ลูกนี้ไกลจัด ไกลเกิน ไกลเกิน ไปครับ ซาร่า นี่แหละ เฮ้ย ถ้าไม่เข้าในเขตหัวกะโหลกนี้เข้ายากนะ ผมบอกก่อน มีทรงนะ มีทรงนะ 2เซฟนะ ดู มีชกบอล ครั้งหนึ่ง เฮ้ย เอาละ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ มาลูกเตะมุม <laughs> กองหลังเหนียวกว่า ท่านไหนพูดกัน <laughs> ยังไม่หมด ยังไม่หมด หมดนะ ครึ่งแรกโดนไป4ก็ 2-3 เซฟอยู่ ตัดลูกมง ลูกหนึ่ง แต่ว่าถ้าใกล้ๆมันก็มันเข้าไง ไป เอาละ มาดูครับ ไม่ตรง ไม่ตรง แต่ถ้าตรงก็ไม่เข้า จริง ไป เอ้ย เฮ้ย มันเหนียวอยู่นะ เดี๋ยวขอแบบไอ้ตรง เขตตะกี้แหละ แล้วก็ลองปั่นโค้ง เอ้ย ปั่นฟรี อะไรวะ ยิงแบบปั่นอะเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเหนียวแล้วเนี่ย เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย นี่เม็ดเทานะ เฮ้ย เดี๋ยวได้อยู่ ได้อยู่ มาเดี๋ยวขอแบบลูกปั่นบ้าง ยิงแบบปั่นบ้าง เม็ดต่อไปเอาไป20ลูก <laughs> นี่แหละ เดอะบอยอ่ะ ติด เสียฟาว ไป กองหลังแม่งเข้าบอลดีว่ะ อย่าเข้าเลย เฮ้ยดู เฮ้ย ไอ้เชี่ย มันเหนียวเนี่ย เชี่ยมันเหนียวกว่าไม้ไม่ยองใครอีก เฮ้ยเอาแล้ว ไม่มีอะไรฮะลูกนี้ เฮ้ย โดยรวมนี่ โอ้โห คมจัด คมจัด เปเป้บอบมุก เฮ้ย แต่มัน ยิงคมจัดจริง เฮ้ยถ้าอัพเม็ดนี้ ไม่แย่นะดีกว่าไม้ไม่ยองผมมะเนี่ย มา อุ้ยโอ้โห เซฟเยอะนะเนี่ย ครึ่งครึ่งไหมอย่างละครึ่งไหม เอาแล้ว กดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง โอเคเฮ้ย มันก็เซฟอยู่นะ นี่ถ้าไม่อยากนึกถึงตัวใหญ่เลยนะเนี่ยถ้าตัวใหญ่นี่เหนียวจัดอ่ะ ท่านว่าไงพอได้ไหม พอได้อยู่พอได้แล้ว <laughs> ก็เฮ้ยมันก็มีเซฟนะ โอเคแล้วท่านก็วันนี้ก็ขอบคุณท่านมากนะครับที่มาช่วย test ระบบให้นะครับถ้าเป็นผู้รักษาประตูต้องเชิญเข้ามาเลยนะฮะคนนี้ก็อย่าลืมฝากไปติดตามเขาด้วยนะเดี๋ยวเขาจะ ท่านจะทำอะไรนะต่อไปจะทำ เกมอะไรมีแบบโปรโมทไหม นะครับก็อย่าลืมฝากติดตามท่านผู้ปกครองด้วยเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับเขาจะมีโปรเจกต์ใหญ่ไว้อยู่นะฮะก็เป็นยังไงบ้างนะฮะสำหรับ BUFFON สำหรับผมก็ถือว่าโอเคนะเม็ดเทาไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยนะครับแล้วก็มันก็เซฟเพิ่มเหนียวกว่าไม้ไม่ยองนะก็ลองไปอัพตีบวกกันดูนะครับสำหรับใครที่ แบบไม่อยากลงทุนผู้รักษาประตูนะครับก็คลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งครับกราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยฮะสวัสดีครับ